มาแล้วจ้ากับซีรี่ย์จีนเรื่องใหม่ หวานน้ำตาลเรียกพี่ เป็นซีรี่ย์หวานละมุนเหมาะกับหน้าหนาวมากๆ
แพนนี่แพรรี่เล่าซีรี่ย์สวัสดีค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Amidst a Snowstorm of Love เป็นซีรีส์ใหม่ที่ทุกคนกำลังรอคอยเป็นอย่างมาก ซีรีส์เรื่องนี้มีความยาวทั้งหมด สามสิบแปด ตอน เพิ่งจะปิดกองไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ใช้เวลาถ่ายทำถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัน เพราะเขายกกองไปเก็บภาพบรรยากาศหน้าหนาวสวยๆถึงประเทศฟินแลนด์กันเลยทีเดียว รวมถึงเมืองต่างๆถึง สิบเอ็ด เมือง ซีรีส์เรื่องนี้สร้างมาจากนิยายดังของโม่เป่าเฟยเป่า เป็นซีรีส์แนวโรแมนติก น้ำตาลหวานเรียกพี่เลยจ้า ซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดย อูเหล่ย พระเอก cute boy วัย ยี่สิบสาม ปี เจ้าของฉายาน้องชายแห่งชาติของจีน อูเหล่ยมีผลงานสร้างชื่อในเรื่องสตรีหานฉางเกอ และดาราจากรักลำนำใจ และนางเอก จ้าวจินม่าย สาวน้อยสร้างชื่อในเรื่อง A Little Thing Called First Love สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนั่นเอง อูเหล่ยรับบทเป็นหลินอี้หยาง จ้าวจินม่ายรับบทเป็นอินกัว ซีรีส์เรื่อง Amidst Snowstorm of Love เป็นเรื่องราวชีวิตรักของอินกัว สาวสวยนักบิลเลียด ได้เจอกับหนุ่มหล่อหลินอี้หยาง ในคืนที่มีพายุหิมะกระหน่ำ ทั้งสองตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ ตั้งแต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องแยกกันไป หลินอี้หยางเป็นนักกีฬาบิลเลียดที่มีฝีมือเช่นกัน แต่เขาเคยทำผิดพลาดตอนเด็ก ตั้งแต่นั้นมา เขาตัดสินใจกลับสู่สังเวียนและเติมเต็มความฝันเมื่อหลายปีก่อน ช่วงเวลาที่ผมพบคุณนับหนึ่ง หัวใจของผมก็เริ่มนับสิบ สิบข้อจากหลินอี้หยาง ข้อแรก ในครั้งแรกฉันเห็นพายุหิมะที่ยากจะได้เห็น ข้อสอง สองหนุ่มสาวที่มีชะตาของสองเราได้เริ่มขึ้นที่ต่างแดน ข้อสาม อาหารสามมื้อและสี่ฤดูกาล ข้อสี่ ฉันอยากสร้างความทรงจำกับคุณทุกช่วงเวลา ข้อห้า ลูกบิลเลียดหมายเลขห้าชนกัน และหัวใจสองดวงที่เต้นด้วยความถี่เดียวกัน ข้อหก ระดับ หกสิบ ไมล์ ความโรแมนติกจากทิวเขาหิมะสู่ชายหาด ข้อเจ็ด เจ็ดชั่วโมง ยอมนั่งรถไฟฟ้ากลับไปกลับมาเพราะอยากเจอคุณ ข้อแปด เป็นเวลาสองทุ่มที่ได้สัมผัสดอกไม้ไฟในเมืองที่สวยงามยามค่ำคืนด้วยกัน ข้อเก้า มีเก้าคำมันเป็นเสียงหัวใจที่คลุมเครือในห้องซักรีด บอกได้ไหม ผมจะจีบคุณยังไง ข้อสิบ ที่สุดมันถึงเวลาที่รอคอยเพื่อเจอคุณ รอชมความหวานของหลินอี้หยางกับอินกัว กันที่แพลตฟอร์ม วี ที วี กันได้นะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ